ประเด็นแรกคือหวงบุญเจ้าค่ะไม่อยากจะทำบุญคนเดียวอยากจะได้บุญให้เต็มที่คนเดียวเลยเจ้าค่ะ แต่แบบที่สองเนี่ย
อย่างนี้มีจริงๆนะไม่ใช่ไม่มีนะเนี่ย คนที่ให้ทานที่กลัวว่าถ้าจะชวนคนอื่นมาเดี๋ยวเขามาแย่งบุญเราสำคัญว่าถ้าไปชวนคนอื่นมาทำบุญด้วยอะไรด้วยเนี่ยจะเป็นเหตุทำให้บุญกุศลของเรามันลดน้อยลง อันนี้คือความเข้าใจไม่ถูกอันนี้เป็นไปด้วยความตนีผลของกุศล แล้วก็ไม่รู้จุดหมายของทานกุศลที่แท้จริงยังเป็นกุศลที่เป็นไปในวัฏฏะ ประเด็นที่สองให้ทาน
เพราะไม่อยากรบกวนใครคือถวายคนเดียวคือไม่กล้าบอกบุญใครประมาณนั้นเจ้าค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ขาดความเข้าใจเพราะไปสำคัญว่าการบอกคนอื่นเป็นการรบกวนเขา แสดงเห็นชัดว่าความเข้าใจในเรื่องของทานยังไม่ชัดไปสำคัญว่าทานมันคือเงินมันต้องบอกว่าท่านทั้งหลายร่วมเจริญกุศลกันตามความสามารถตามศักยภาพท่านทั้งหลายไม่มีเงินก็ใช้แรงไม่มีแรงก็ใช้ปากพูดไม่ใช้ปากพูดก็ใช้ใจระลึกน้อมโมทนาการบอกบุญเนี่ยควรจะบอกทั้งในสากลและจักรวาลเนี่ยมาร่วมกันด้วยซ้ำไปไม่ใช่หนึ่งคนหรือสองคนอยากให้เทพเทวดาอารักษ์ทั้งหลายพรหมทั้งหลายบรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้ยินแม้แต่หมวกอบายสัตว์ก็ให้ร้องก้องกึกกันว่าทานกุศลเกิดขึ้นแล้วทานกุศลเกิดขึ้นแล้วอยากให้แผ่นดินสะเทือนสะท้านหวั่นไหวไปทั่วสากลจักรวาลทุกคนได้โมทนาร่วมกันยกเว้นพระนะพระเที่ยวไปเรียอะไรเขาเนี่ยยกเว้นนี่มีสิกขาบทกำกับอยู่ตัดความไม่รู้ตัดความเกรงกลัวตัดความกังวลออกไปให้หมดศึกษาให้เข้าใจว่านี่เป็นสิ่งดีชวนคนมาทำดีเนี่ยไม่ใช่ชวนคนมาทำไม่ดีที่ไหนล่ะ
คือเป็นคนตระหนี่แต่ต้องการจะแก้จิตที่ยังหวงเงินนั้นก็เลยหมั่นทำบุญเพื่อเอาชนะความหวงเงิน
คืออย่างนี้สำหรับบุคคลที่หวงทั้งหลายมีทุกคนไอ้มัจฉริยะเนี่ยไอ้ตนีเนี่ยคนที่จะละความตนีได้ก็คือพระโสดาบันถ้าหากว่าเราเนี่ยให้ทานถูกต้องรักษาศีลถูกต้องจริงๆเนี่ยตัวมัจฉริยะและริษยาต้องลดจนรู้สึกว่าไม่ขัดเคืองเลยอ่ะสมมุตินะมีเงินอยู่2 ล้านเราก็จะต้องทำทีละนิดละนิดสิว่างั้นเราต้องพิจารณาอย่างนี้ว่าเงิน2 ล้านเนี่ยสละทั้งหมดในการทำประโยชน์แต่ค่อยเป็นค่อยไปแต่ทุกชิ้นเนี่ยเราสละหมดไม่ทำความหวงแหนให้เกิดขึ้นนะแต่เรารู้เราฉลาดในการดำเนินชีวิตว่าเราจะให้แก่ใครดูแลตนเองให้เป็นสุขเอามาเลี้ยงดูบุตรหลานญาติมิตรและบุคคลที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องใช้ทรัพย์ทำกุศลทำความดีส่วนนี้ทำหลักประกันของชีวิตไว้เนี่ยคือสละทั้งหมดอยู่แล้วแต่รู้วิธีการจะดำเนินชีวิตยังไงไม่ให้เดือดร้อนเพราะทั้งหมดจะมีไว้เพื่อบำเพ็ญทานบารมีเท่านั้นไม่ได้มีไว้เพื่ออย่างอื่นเลยถ้าตายวันนี้เบ็ดเสร็จปุ๊บแปลว่าฉันสละมาเป็นล้านครั้งแล้วทรัพย์สมบัติเนี้ย สิทธิประโยชน์จะตกแก่ใครทำเป็นพินัยกรรมอะไรไว้นั่นแหละคือทานที่ฉันสละเก็บไว้ให้เป็นเครื่องค้างคาใจเพื่อเป็นอารมณปัจจัยแก่อบายทุกขติวิบัตินรกหรืองั้นสละแต่เรารู้วิธีการฉลาดจัดการก็เรียกขยันไม่ประมาทฉลาดจัดการไม่ใช่ว่ามาศึกษาคำสอนพุทธเจ้าแล้วกลายเป็นคนหมดเนื้อหมดตัวไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่ใช่แต่กลับกลายเป็นคนชาญฉลาดในการใช้ทรัพย์ แล้วก็สละทรัพย์แล้วทรัพย์เหล่านั้นก็ไม่เป็นปัจจัยแก่การที่จะทำให้จิตใจตนเองมัวหมองเลยพอมองเห็นภาพไหม
เจ้าค่ะทีนี้เรื่องบุญที่ได้แตกต่างกันเนี่ยเจ้าค่ะใช่ไหมเจ้าค่ะ
อ้าว คืออย่างนี้การให้ทานที่ไม่มีจุดหมายที่พระนิพพาน เป็นวัตตคามินีกุศลเป็นกุศลที่เป็นไปในวัฏฏะเป็นสมุทัยสัจจะไม่เป็นมรรคสัจจะแต่ถ้าทานกุศลที่เป็นไปเพื่อพระนิพพานโดยส่วนเดียวอันนั้นเป็นวิวัตคามินีกุศลเป็นไปเพื่อนิโรธสัจจะเป็นไปเพื่อพระนิพพานอานิสงส์อยู่ตรงนั้นแหละว่ามีพระนิพพานเป็นจุดหมายหรือว่ามีวัฏฏะเป็นจุดหมายถ้ามีวัฏฏะสังสารวัฏเป็นจุดหมายแล้วก็เรียกว่ามีผลน้อยมีอานิสงส์น้อย แต่ถ้าหากว่าเป็นไปเพื่ออนุปาทาปรินิพพานน่ะทานนั้นมีผลมากมีอานิสงส์มากคือเป็นไปเพื่อการละกิเลสให้เป็นสมุเฉทประหารแล้วก็เป็นไปเพื่ออนุปาทาปรินิพพานเท่านั้น ถ้าอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะชัดเจนมากเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ